โอ้นกอุ้ย อุ้ย นกกระทุงพี่น้อง นกกระทุงแลน นกกระทุงบินแข่งกันกับนกนางนวล บริเวณนี้พอเห็น
Yeah,
เห็นนั่นเอียงก็เห็นเลนเห็นโคนเห็นทรายที่มันน้ำลดไหมคะภาพสวยมาก ก็จะมีหอยมีกุ้งเนาะ นกก็จะมากินหอยกินกุ้งไหมคะ นี่
He's riding.
นั่น กินหอยกินกุ้งกินปลาปลาดปลา
He goes might be waiting for him to come up.
แต่ก่อนนี่บริเวณนี้จะมีปูสีน้ำเงินสวยสวยเยอะมากเลยตอนมาใหม่ ๆ ตอนหลังมามันหลบเข้าไปในอันนี้ไหมคะที่เห็นเป็นก้อนทรายขึ้นมานะมันหลบเข้าไป มันหลบนก อุ้ยงามงามงามค่ะ ทะเลสาบอิลลาวาร่า อิลลาวาร่า <laughs> เวลาเขาออกเสียงบ่ถูกเขาก็สิบ่เข้าใจเห็นบ่เห็นบ่ป๊าด
You get one?
ป๊าด
You get one?
โอ้โห ภาพสวยงาม
They all want it. Chasing them all away.
นี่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 โอ้โห
Yeah, that front one's got.
ปูนพุ่นพุ่นพุ่นนก
Yeah,
พุ่นล่ะ นกกระทุงไหมพี่น้องตัวใหญ่ๆอยู่ข้างหน้า โอ้โหป๊าดเป็นภาพที่สวยงามมาก โอ้โห พี่น้องค่ะ
I don't think it's
ภาพสดๆ นี่ไหมธรรมชาติ เอาถือกล่องลืมเบิ่งหน้ากล่อง ธรรมชาติสวยงาม แค่นี้ก็สดชื่นแล้ว คุ้มค่ากับการเดินมาประมาณกิโลกว่าอยู่ได้พี่น้องยางออกบ้านมากก็ได้ เดินเลาะชายหาดมา ชายหาดวลิลามา ลัดป่ามาอุ้ยโอ้โห มันประทะแสง ช่วงบ่ายแล้ว ข้างหน้าจะเป็นจุดที่เขาเอาอาหารมาให้นกกระทุงนกเพลิแกนนะ ถ้าเป็นช่วงเวลาที่เขาเอามาให้ จำช่วงเวลาไม่ได้นกกระทุงก็จะมารอกินเหยื่อเยอะเลยก็จะได้ภาพสวยๆ น่าจะเป็นเพราะว่านกใหญ่หรือเปล่าเนาะนกกระทุงตัวใหญ่ จะไม่คล่องตัวเหมือนนกเล็กไหมคะ เขาจะมีจุด ที่จะเอาอาหารจะมีคนเอาปลามาแล่ให้นกกระทุงกิน จะเป็นเวลาของเขาเนาะ เป็นเทศบาลประมาณนี้เนาะทบาลเฮาเนาะค่ะ เป็นภาพที่สวยงาม พี่น้องค่ะ ชมความงามนำกันค่ะ ทะเลสาบอิลลาวาร่าในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย นี่นี่นี่ โอ้โห บินโฉบมาใกล้ๆกล้องเลยแม่คุณเอ้ย สวยงามมาก โอ้โห ปาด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 พี่น้อง โอ้